สวัสดีคุณลูกศิษย์ของท่านเจ้าคุณศิลาทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ได้มาเผยแผ่บารมีกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องเอ๋เรือนทอนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจที่จะบูชานะคะ วัตถุมงคลของหลวงปู่ไปขึ้นคอขึ้นหิ้งนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า ชื่อไลน์จะเป็นชื่อสุรัตน์นะคะ ใครที่สนใจก็ทักไลน์กันเข้ามาได้เลยเนาะหรือใครที่ไม่มีไลน์ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นี้เช่นเดียวกันนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ มีบริการทั้ง แบบโอนแล้วก็แบบปลายทางนะคะ แบบโอนเนี่ยสองรายการขึ้นไปนะคะสองรายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ ส่วนปลายทางนะคะ ปลายทางขอแจ้งนิดนึงนะคะ ค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่ง ถ้ายอดเกิน สองพัน นะคะ ก็ขออนุญาต เป็นยอด หนึ่งร้อย บาทนะคะ ถ้ายอดเกิน สองพัน ต้องขออนุญาตเป็นค่าจัดส่ง หนึ่งร้อย บาทเนาะ เพราะว่าจะต้องมีค่าประกันร่วมด้วยนะคะ ก็แจ้งไว้ตอนนี้เลยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันที่รายการแรกกันเลยนะคะ วันนี้รายการแรกนะคะ เป็นขุนแผนนะคะ เป็นพระขุนแผนปลาไหลเผือกนะคะ รายการนี้สุดยอดเลยนะคะ ข้างหลังมีผงกรรมฐานผงเจิมนะคะ ของท่านเจ้าคุณนะคะ หลวงปู่ศิลาด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ สีน้ำตาลคือผงกรรมฐานนะคะ เจิมด้วยกรรมฐานนะคะ อ่า เดี๋ยวส่องกล้องลงกล้องให้ดูกันชัดๆนะคะว่า นี่เลย ภายในผงกรรมฐานก็จะมีเป็น เกศานะคะ เป็นเกศา เป็น ถ้าพูดแบบบ้านๆเราก็เป็นพวกเส้นผมเล็บเลือดนะคะ ของหลวงปู่นะคะ เลือดก็คือเลือดที่ได้มาจากการบริบาลนะคะ คือการรักษาหลวงปู่ จากการเจาะค่าไตนะคะ เพื่อนำไปหาค่าไตนะคะ หลวงปู่เมตตา ให้เองเนาะ ไม่มีใครบังคับนะคะ มีลันเลขนะคะ มีลันเลข ทุก องค์นะคะ ทุกองค์จะต้องมีลันเลข สำหรับขุนแผนปลาไหลเผือก มีตะกรุดทองแดงนะคะ ตะกรุดทองแดงสองฝั่งเลย องค์พระสวยมาก เมตตามหานิยมนะคะ ใครได้ไปนะคะ ปลาไหลเผือกก็รู้อยู่แล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นหมดนะคะ ไม่ว่าจะเอาอะไรมามัดไว้ฉุดไว้ก็ไม่อยู่นะคะ ฉุดความราบรื่นไม่อยู่แล้วเนาะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ สำหรับขุนแผนปลาไหลเผือก ใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีไม่มากนะคะ มีไม่มาก ตอนนี้วัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยหายากขึ้นเต็มทีแล้วนะคะ รุ่นแรกๆก็เริ่มทยอยหมดแล้วรุ่นหลังๆใหม่ๆมาก็ค่อนข้างที่จะได้มาครอบครองยากนะคะ พี่ๆก็ติดตามข่าวกันอยู่เนาะว่าได้มาค่อนข้างยากมากแล้วก็ราคาสูงมากๆจากที่จองนะคะ รายการต่อไปก็เป็นพญาเต่ามังกรนะคะรวยล้านล้านใครอยากรวยล้านล้านนะคะบูชาพญาเต่ามังกรไปได้เลยนะคะ รายการนี้ออก วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะออกปีหกห้า เต่านะคะบริเวณขาทั้งสี่ขาก็จะมีคำมงคลของจีนนะคะ คำมงคลของจีนอยู่บริเวณขาทั้งสี่ขาเลยนะคะ แต่ละขาเขาจะมีความหมายของเขาเนาะแล้วก็มีตัวหนังสือกลับนะคะเห็นไหมคะ อยู่ข้างบนหนึ่ง อยู่ข้างล่างหนึ่ง มีเขาเรียกว่าตัวหนังสือกลับกับตรงนะคะ นั่นแสดงให้เห็นว่ามีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสายนะคะไม่ว่าจะมาทางด้านไหน นะคะมีโชคลาภเข้ามาไม่สัตไม่ขาดสาย อนุโมทนาขึ้นคอให้ถูกวิธีเนาะ หลวงปู่ หลวงปู่อ่านั่งอุ้ม ไม่แน่ใจว่าเป็นพระอุปคุตหรือเปล่าเนาะตรงนี้เอ เอก็ เอาตรงๆเลยเอก็ไม่ค่อยเก่งนะคะไม่ค่อยเก่ง ก็เห็นว่าอุ้มแบบนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพระอุปคุตหรือว่า อ่าหรือว่าเป็น เป็นเป็นพระอะไรเนาะ พี่ๆหลายๆท่านน่าจะดูออกดูเป็นเนาะ แต่รายการนี้มีประสบการณ์แล้วนะคะเกี่ยวกับโชคลาภ มีพี่ที่บูชาไปแล้วก็ กลับมาเล่าให้ฟังว่า ได้โชคจากตรงไหน <laughs> จากตรงนี้นะคะมีลายเลขทุกเหรียญนะคะมีลายเลขทุกเหรียญเลย รายการนี้มีมาแบ่งนะคะรอบนี้รอบนี้ได้มาราคาไม่สูงมากนะคะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะแบ่งที่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น มีแบบยังไม่แกะซีลด้วยนะคะ ยังไม่แกะซีลนี่ค่ะซีลเดิมๆยังไม่มีการ แกะซีลออกนะคะ ใครที่อยากจะไปลุ้นเลขเองนะคะ ก็ระบุมาได้เลยนะคะเอาแบบไม่แกะซีล ตอนนี้เอมีทั้งหมดสามองค์นะคะมีสามองค์ มีแกะซีลแล้วหนึ่งนะคะแล้วก็ไปลุ้นเลขอีกสองนะคะแบ่งบูชาที่ สองพันห้าร้อย บาท นะคะ สองพันห้าร้อย บาทสองรายการส่งฟรีสำหรับยอดโอนนะคะ สองรายการส่งฟรีสำหรับยอดโอน แล้วก็รายการต่อไป รายการต่อไปเป็นหล่อลอยองค์นะคะ บาทเงินล้านเลยนะคะพี่ รุ่นนี้รุ่นบาทเงินล้านเนาะ รอรับเงินล้านได้เลยนะคะ อ่า เนื้อเมฆพัด เมื่อวานนี้มีสองเนื้อนะคะ แต่ตอนนี้เหลือเนื้อเดียวแล้วนะคะ มีพี่ๆเมตตาบูชาหลวงปู่ไปแล้วนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ เนื้ออัลปาก้าไปแล้วนะคะ เนื้ออัลปาก้าไปแล้ว ข้างหลังต้องมีสอรอแบบนี้นะคะ แล้วก็ใต้ฐานเนี่ย เขาจะมีมวลสาร มวลสารของหลวงปู่อุดอยู่ใต้ฐานแบบนี้นะคะ หลวงปู่ปลุกเสกเองเนาะ เนื้อเมฆพัดสวยเข้มขลังมากเลยนะคะ องค์จริงสวยมาก แล้วก็มีสีลุงลุงขึ้นนะคะ สังเกตเห็นที่บาทไหมคะ ขอบขอบบาทเนี่ยจะเริ่มมีสีลุงขึ้นแล้วนะคะ ยิ่งอยู่นานยิ่งสวยนะคะ เนื้อเมฆพัด รายการนี้แบ่งที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ออกปีหกสี่เนาะ รายการนี้ออกปีหกสี่ รายการต่อไปเป็นสมิงคำรามนะคะ สมิงคำราม รุ่นอิติสุขโตนะคะ เนื้อสำริดพายเงินนะคะ เนื้อสำริดพายเงินอิติสุขโต เสือคำรามนี้มีแค่สองเนื้อเท่านั้นนะคะ มีแค่สองเนื้อเท่านั้น มีบางท่านนะคะ ทักเข้ามาถามว่ามีเนื้อทองฝาบาทไหมไม่มีนะคะ มีแค่เนื้อสำริดพายเงินกับเนื้อฉนวนโบราณเก่า มีแค่สองเนื้อเท่านั้นนะคะ ไม่มีเนื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวให้ชมความงาม สวยมากนะคะ สมิงคำรามนะคะ เรียกทรัพย์ เขี้ยวใหญ่เขี้ยวรากแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งอำนาจวาสนาแล้วก็ มีเรียกเกี่ยวกับทรัพย์ด้วยนะคะ มีเมตตาเนาะ ยันแต่ละตัวมีความหมายนะคะ หลวงปู่ได้บอกไว้ว่ายันแต่ละตัวที่ลงไปไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่า เครื่องรางของขลังต่างๆนะคะ ยันแต่ละตัวเนี่ยเขามีความหมายเฉพาะของเขานะคะ พี่ๆที่เก่งก็จะรู้เกี่ยวกับยันนะคะ มีลันเลขนะคะ มีลันเลขทุกองค์เลยนะคะ สมิงคำราม เลขลันของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เลขลันของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า สมิงคำรามจะเป็นเลขแบบนี้นะคะ บางเลขเนี่ยดูแทบไม่ออกเลยว่าคือเลขอะไร <laughs> เป็นเอกลักษณ์นะคะ สอง น่าจะสองสามหรือสองเจ็ดไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็ห้าศูนย์ พี่ๆดูเอาเนาะว่าจะเป็นเจ็ดหรือสาม ตาดีได้ตาร้ายเสีย <laughs> มีอุดมวลสารใต้ฐานแบบนี้แบบแน่นๆเลยเนาะ อุดมวลฐาน มวลสารแน่นๆเลย เอาไปส่องลุ้นเอานะคะ ไปส่องลุ้นเอา รายการนี้นะคะ แบ่งบูชาที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท อ่า เดี๋ยวส่องเนื้อชนวนโบราณเก่าให้ชมกันชัดๆเนาะ เนื้อชนวนโบราณเก่า เลขสามหลัก นี้เลย ใครอยากเก็บเลขต้นๆนะคะ เลขสามหลัก หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถ้าไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นเลขหนึ่งเนาะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นลายเซ็นหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเนาะ แต่มวลสารนี่แน่นเลย เน้นๆเลย ประกันแท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ประกันแท้ให้ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลย <coughs> รายการนี้ก็แบ่งที่ ราคาเดียวกันกับเนื้อสำริดพายเงินนะคะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น แต่ละรุ่นนี่เริ่มหายากขึ้นทุกทีแล้วนะคะ เริ่มหายากขึ้นทุกทีเลย แล้วก็รายการนี้นะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตาสองบารมีนะคะ สองบารมีทรัพย์ไพศาล หลวงปู่ศูนย์นะคะ หลวงปู่ศูนย์ จุดเทียนชัย แล้วก็หลวงปู่ศิลาเนี่ยเป็นผู้ดับเทียนชัยนะคะ สองบารมีเลยนะคะ อธิษฐานจิตปลุกเสกที่สำนักสงฆ์ สุวรรณารามนะคะ ที่จังหวัดสกลนครปีหกหกเนาะ พระปิดตาใครที่ยังไม่มีนะคะ ใครที่ยังไม่มี รายการนี้เนาะ เนื้อ เนื้อ เนื้อนี้เขาเรียกเนื้ออะไรนะคะพี่ ดูเป็นเนื้อเมฆพัดเนาะ โอ้ยผิวลุงขึ้นสวยมาก พี่ๆดูผิว โอ้ยสีลุงสวยมากเลย ยันชัดเจนนะคะ ประกันแท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ มีอ่าเขาเรียกว่าเลเซอร์ลายมือหลวงปู่นะคะ เลเซอร์ลายมือหลวงปู่เนาะ เลขสาม สองสี่สามนะคะ เลขสองสี่สาม เลขสองสี่สามนะคะ ใต้ฐานหลวงปู่ศูนย์ นะคะ ไม่ต้องกลัวของเสริมนะคะ อันนี้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย มีองค์เดียวนะคะ ใครไวใครได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครจะเป็นผู้ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกไปนะคะ แล้วก็มีเหรียญ ที่ระลึกนะคะ งานกฐินปีหกหกนะคะ งานกฐินปีหกหกนี้เลย เหรียญนี้นะคะ เหรียญนี้ อ่า เลขอะไร สองห้าเก้าห้า เลขแห่งความสุขนะคะ มีทั้งเลขแห่งความสุขแล้วก็เลขเก้าหน้าเก้าหลังนะคะ มีตอกพระธาตุไว้แบบนี้ชัดเจนนะคะ ตอกพระธาตุไว้ชัดเจนเลย ประกันแท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ ทอก็คือพระธาตุหมื่นหินนะคะ ทอตรงนี้คือพระธาตุหมื่นหิน รายการนี้แบ่งบูชาที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ มีกล่องมาให้ด้วยนะคะ เป็นกล่องเดิมนะคะ กล่องเดิม รายการต่อไป เจริญพรล่างนะคะ ยังมีแบ่งนะคะ เจริญพรล่าง ใครที่กำลังมองหาเหรียญของหลวงปู่สวยๆนะคะ เอแนะนำเลย เจริญพรล่างสวยมากนะคะ สวยมาก เลขเก้าศูนย์นะคะ เลขเก้าศูนย์เมตตามหานิยมเนาะ เมตตามหานิยมนะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ใครที่กำลังตามหารีบเลยนะคะ เอหายไปนาน <laughs> ไม่ได้หายไปไหนเนาะ พอดีว่าพ่อป่วย ก็เลยต้องดูแลนะคะ ต่อไปเป็นเหรียญงานพุทธศิลป์ไหว้ครูปีหกสี่นะคะ ปีหกสี่เป็นพุทธศิลป์ไหว้ครู ได้มาเพิ่มแล้วนะคะ ได้มาเพิ่มแล้ว ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ได้มาแล้วเป็นงานพุทธศิลป์ที่สวยงามมากนะคะ เป็นงานพุทธศิลป์ที่สวยงามมาก มีครบเลย มีพญา อ่า เขาเรียกอะไรนะ มังกร อุ้ยไม่ใช่มังกรที่พญานาคนะคะ พญานาค เห็นไหมคะ มีพญานาคข้างหลังก็มีไก่นะคะ มีไก่ประจำปีเกิดของหลวงปู่นะคะ ความหมายของไก่เนี่ยดีนะคะ คุยเขี่ยนะคะ หากินอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นรวยแน่นอนนะคะ กินไม่หมดนะคะ กินไม่หมด เพราะว่าคุยเขี่ยหาอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ พญาหนูเผือกนะคะ มีหนูเผือกด้วยนะคะ มีพญาหนูเผือก เห็นไหมคะแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เอ๊ะลืมละ อ่า มัน มันจะมีอีกเหรียญหนึ่งที่มีพญาหนูเผือกด้วยนะคะ รายการนี้สวยมากนะคะ สวยมาก เลขนะคะ เลข หนึ่งเก้าห้าเจ็ดนะคะ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ไก่แสดงถึงความหมายของปีเกิดนะคะ ปีเกิดของหลวงปู่ แล้วก็แสดงถึง เกี่ยวกับการทำมาหากินนะคะ คุ้ยเขี่ยอยู่ตลอดเวลานะคะ คุ้ยเขี่ยอยู่ตลอดเวลาเลย รายการนี้นะคะ แบ่งบูชาที่ สามพันเก้าร้อย บาท รายการนี้เอได้มาราคาเบาเอก็จะแบ่งให้ในราคาเบาๆนะคะ แต่ถ้ารอบหน้าหรือรอบไหนที่เอได้มาราคาสูงเนาะ เอก็ต้อง อ่าเป็นไปตามต้นทุนนะคะ ขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านนะคะ ที่เข้าใจเนาะ บางท่านก็ ไม่ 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 ไม่เกี่ยวว่าราคามาแต่ละรอบไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าพี่ๆเข้าใจนะคะว่า มันอยู่ที่ต้นทุนเนาะ อยู่ที่ต้นทุน แล้วก็รายการต่อไปเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ รุ่นราชันทรัพย์นะคะ คาถาวุธนะคะ ปลูกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่ศิลานะคะ สวยมากเลยองค์เนี้ย สวยมากๆ เอ๋ได้มานานแล้วแต่ว่าเอ๋ เอ๋รู้สึกชอบไง ก็เลยยังไม่ ยังไม่เอามาให้ชมนะคะ วันนี้เอามาให้ชมก่อนนะคะ ยังไม่เปิดราคา <laughs> เอามาให้ชมกันก่อน ยังไม่เปิดราคานะคะ ท้าวเวสองค์ดำด้วยนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากๆเลย รายการนี้ขออนุญาตให้พี่ๆชมก่อนนะคะ ขออนุญาตให้ชมก่อน เอได้มานานแล้วแหละ แต่ว่าเอยัง ยังอยากได้อยู่ ยังอยากเก็บอยู่นะคะ ข้างล่าง อ่า ปู่ศิลาเสกนะคะ ปู่ศิลาเสก เจ็ดสามสามหนึ่งเนาะ เจ็ดสามสามหนึ่ง รายการนี้ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะคะ เอามาแบ่งให้ชมเนาะ ว่าสวยสวยจริงๆนะคะ เอชอบ ไม่รู้ว่ามีคนชอบมันเอหรือเปล่า <laughs> รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปที่แบ่งบูชาเนาะ รายการที่จะแบ่งบูชาเป็น เจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวพันล้าน เป็นรุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกใครๆก็อยากครอบครองนะคะ มาแล้วได้มาแล้ว เป็นรุ่นแรกนะคะ ใครๆก็อยากครอบครอง เพราะฉะนั้น นี่เลย เอได้มาแล้วเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัวเป็นเนื้อทองแดงนะคะ แล้วก็มี มีรันเลขทุกเหรียญนะคะ เหรียญนี้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ มีรันเลขทุกเหรียญ อันนี้ยังอยู่ที่หลักพันนะคะ รู้สึกว่าจะสร้างทั้งหมด รุ่นนี้ประมาณ ห้าหมื่น กว่าเหรียญนะคะ แต่ที่เอได้มาอยู่หลักพันนะคะ เพราะฉะนั้นรีบเก็บเลย รีบเก็บเลยเนาะ รายการนี้รายการนี้แบ่งเบาๆเลยนะคะแบ่งในราคาเบาๆเลย หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ หกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น ใครไวใครได้นะคะ พระของหลวงปู่ยิ่งนานราคาจะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะยิ่งนานราคาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรอบนี้แบ่งหกร้อยเก้าสิบบาทแค่สององค์เท่านั้นนะคะ หกร้อยเก้าสิบบาทสององค์เท่านั้น รอบต่อไปไม่แน่ใจว่าจะได้ราคานี้มาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเหรียญเจ้าสัวเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความหมายดีแล้วก็หลายๆท่านนะคะอยากเป็นเจ้าสัว <laughs> หลายๆท่านอยากเป็นเจ้าสัวเพราะฉะนั้นรีบเก็บเลยนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น โอกาสต่อไปถ้าได้เหรียญ เนื้อนวะมาเนื้อ ชนวนอ่ะไม่ใช่เนื้อชนวนเนื้อนวะเนื้ออะไรนะเขาเรียกเนื้ออะไร จำไม่ได้แล้ว ถ้าได้มาแบ่งนะคะก็จะเอามาแบ่งอีกเนาะจองไว้ไม่รู้ว่าพี่เขาจะยอมแบ่งให้หรือเปล่านะคะ แล้วก็รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญคำพรนะคะรวยล้านเหรียญคำพรรวยล้าน นะคะเหรียญคำพรรวยล้านเหรียญนี้นะคะยังอยู่ซีนเดิม ยังอยู่ซีนเดิมนี่ ยังไม่แกะซีนออกได้มาสองเหรียญนะคะ ได้มาสองเหรียญ เอาไปแกะลุ้นเอานะคะได้มาสองเหรียญ ใครสนใจนะคะเหรียญนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น นะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น แล้วก็รายการต่อไป พระผงเจริญทรัพย์ของหลวงปู่นะคะของหลวงปู่หลวงปู่เนี่ยอธิษฐานจิตเดี่ยว แล้วก็ออกแบบเองนะคะ เขียนแบบเองทุกอย่างเลย นี่นะคะแบบที่หลวงปู่เขียนเองออกมาเอง สวยงามมาก แล้วก็มีต้องมีลันเลขนะคะมีลันเลขทุกองค์เลย นะคะต้องมีลันเลขทุกองค์เลย ข้างหลังนี้ก็เป็นทรายเสก นะคะทรายเสกแล้วนะคะทรายที่เสกแล้ว นะคะเป็นทรายที่หลวงปู่เสกแล้วแล้วก็นำมา อ่าเป็นมวลสารด้านหลังนะคะ แล้วก็เหลืองๆที่เห็นนี้เป็นจีวรที่หลวงปู่ใช้ห่มคลุมแล้วนะคะ ก็นำมาพีมวลสารรวมกับรุ่นเจริญทรัพย์นะคะใครมีรุ่นนี้ไว้นะคะ เจริญทางทรัพย์ทางทางด้านการเงินแน่นอนนะคะผงเจริญทรัพย์โดยปกติเขาจะมีตะกรุดด้วยนะคะมีตะกรุดด้วย นะคะตอนนี้เอมีแบ่งเป็นแบบพลอยนะคะเป็นแบบพลอย แบ่งที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น สวยงามมากหลวงปู่เมตตาออกแบบเองเขียนแบบเองทุกอย่างแล้วก็ อธิษฐานจิตเดี่ยวเองด้วยนะคะ ตอนนี้มีไม่มากแล้วนะคะเว้นช่วงไปนานเลยเพราะว่า ไม่มีพระนะคะไม่มีพระ แล้วก็รายการต่อไป รายการต่อไปที่หลวงปู่ หลวงปู่อธิษฐานจิตปลูกเสกอีกนะคะปลูกเสกเดี่ยวเป็นพระพระพระผงแบกม่านนะคะ พระผงแหวกม่านรายการนี้พิเศษมีกล่องเพราะว่า เป็นเนื้ออ่าเนื้อเขาเรียกเนื้ออะไรนะเนื้อกุนะคะเนื้อผงกุ นะคะฝังกุมาแล้วสองปีแล้วก็นำมาเป็นมวลสาร นำมาเป็นมวลสารมีรันเลขทุกเหรียญทุกองค์เลยนะคะ สอรอแล้วก็มีรันเลข รายการนี้นะคะรายการนี้เป็นพระสมเด็จแหวกม่าน เป็นพระสมเด็จแหวกม่านเป็นรุ่นเดียวกับของหลวงพ่อกวยนะคะ พิมพ์เดียวกันเลยนะคะต่างกันตรงที่ขนาดนะคะ ต่างกันตรงขนาดแล้วก็ข้างหลังเนี่ยยันคนละแบบนะคะ รายการนี้เป็นยันประจำตัวของหลวงปู่ เป็นยันที่มีความหมายดีมากนะคะเป็นยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวกันนะคะ เป็นยันที่มีความหมายเนาะยันเหนือดวงเนี่ย เป็นยันที่ครอบคลุมนะคะเป็นยันที่ครอบคลุม ใครก็อยากจะได้ยันนี้ไปครอบครองนะคะ เอาไปเลี่ยมขึ้นคอนะคะ ยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวหรือหลวงปู่เรียก เรียกว่ายันเหนือดวงนะคะใครที่ดวงกำลังจะดีนะคะเอายันเหนือดวงไปช่วยนะคะอาจจะทวีคูณ ความดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อ ของดีทุกอย่างนะคะจะมาอยู่รวมกันที่นี่ที่เดียวเลยไม่ว่าจะเป็นโภคทรัพย์ มหานิยมแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าไม่มีหยุดเลยนะคะแล้วก็รวมถึง พุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะรวมอยู่ในยันนี้แล้วนะคะใครที่ได้ เหรียญหรือ พระที่มียันเหนือดวงไปนะคะ คุณโชคดีแล้ว <laughs> คุณโชคดีแล้วที่คุณถูกเลือกนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกคุณแล้วนะคะรายการนี้แบ่งบูชาที่เก้าร้อยบาทเท่านั้น ค่ะวันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันนะคะมานำเสนอกันประมาณนี้นะคะเพื่อไม่ให้คลิปเนี่ยยาวจนเกินไปเนาะเอขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อ่า ใครที่สนใจจะบูชาวัตถุมงคลก็สามารถทักไลน์มาได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอก็ลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ